ส่องไพร ตอนที่3อาถรรพ์เลือดบรรพชน ประพันธ์โดย หอไตร หลังจากอินและม่วง โค่นหมอผีบาเคลงได้ ทุกอย่างดูเหมือนจะสงบลงอีกครั้ง เสืออาคมสลายไป หมู่บ้านกลับมามีชีวิต แต่นั่นเป็นเพียงความเงียบก่อนพายุร้าย คืนหนึ่ง อินกำลังนั่งลับมีดพรานอยู่หน้าบ้าน ลมหนาวพัดเอื่อยเฉื่อย เสียงจิ้งหรีดเรไรขับขาน แต่แล้วเสียงแปลกๆ ก็ดังขึ้นจากป่าด้านหลังบ้าน เสียงคำรามที่ฟังแล้วไม่เหมือนเสียงเสือทั่วไป มันต่ำ ลึก และแฝงไปด้วยบางสิ่งที่ชวนขนหัวลุก อินขมวดคิ้ว คว้าปืนลูกซองคู่กาย พร้อมกระสุนเสกออกไปเดินสำรวจ เมื่อไปถึงชายป่า เขาพบสิ่งที่ทำให้ต้องหยุดชะงัก พื้นดินเต็มไปด้วยรอยเท้า ไม่ใช่รอยเท้าของเสือ แต่เป็นรอยเท้าของคน นับสิบสิบรอย พวกมันเดินเป็นทางตรง ออกมาจากในป่าลึก และที่ปลายทางนั้น มีศพชาวบ้านนอนตาเบิกโพลง ผิวหนังแห้งเหี่ยว ราวกับถูกดูดเลือดจนหมด นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องธรรมดาอีกแล้ว อินพึมพำ จากเงามืดข้างหลัง เสียงกระซิบเบาๆลอยมากระทบหู พวกมึงฆ่าศิษย์กู พวกมึงจะต้องชดใช้ ทันใดนั้น เงาดำบางอย่างก็พุ่งเข้ามาหาอิน เขาหลบทัน ก่อนที่มันจะคว้าตัวเขาได้ เงานั้นพุ่งผ่านไป พร้อมเสียงกระซิบที่เย็นยะเยือก มึงลบหลู่อาถรรพ์ของบรรพชน มึงจะต้องถูกสังเวย อินจ้องมองไปยังความมืดเบื้องหน้า ในใจเริ่มตระหนักได้แล้วว่า นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของอันตรายที่ใหญ่กว่าครั้งไหนๆ รุ่งเช้า อินพาม่วง เดินทางไปยังวัดร้างที่อยู่ลึก เข้าไปในป่าด้านตะวันออก พวกเขาเคยได้ยินข่าวว่า มีหมอผีเฒ่าที่แก่กล้าอาคมอาศัยอยู่ที่นั่น แต่เมื่อไปถึงทั้งสองกลับพบสิ่งที่ไม่คาดคิด กลางลานวัด มีร่างของพระภิกษุหลายรูปนอนตายอยู่ ผิวหนังแห้งเหี่ยวเหมือนถูกดูดเลือดกิน และที่ผนังอุโบสถ มีอักขระโบราณถูกเขียนด้วยเลือด โลหิตบรรพชน จงคืนชีพ อินรู้ได้ทันทีว่านี่ไม่ใช่ฝีมือของหมอผีทั่วไป แต่มันคือศาสตร์บูชายัญไสยเวทที่ใช้เลือดบรรพชน ในการปลุกชีพภูตผี และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ ผู้ใช้ศาสตร์นี้สามารถควบคุมพลังของวิญญาณบรรพบุรุษได้ ขณะที่ทั้งสองกำลังสำรวจอยู่ เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากด้านหลัง พวกเขาหันไปมอง และพบกับชายร่างสูง ในชุดคลุมดำ ผิวซีด ดวงตาสีแดงฉาน กูคือครูบามหาเวท พวกมึงฆ่าลูกศิษย์กู คราวนี้ถึงเวลาที่พวกมึงต้องตาย อินประทับปืน พร้อมลั่นไกยิง แต่ครูบามหาเวทเพียงสะบัดมือ ผีที่เลี้ยงเอาไว้ ก็วิ่งรุมจับ แขนของอิน รัดแน่นจนเขาขยับไม่ได้ ม่วงรีบคว้างผ้ายันเกาะเพชรซัดใส่ แต่ภูตผีพวกนั้นกลับไม่มีอาการสะทกสะท้าน ครูบามหาเวทหัวเราะเยาะ ผ้ายันธรรมดาจะต้านทานศาสตร์สายดำของข้าได้อย่างไร ครูบามหาเวทบริกรรมคาถาเพียงอึดใจ ศพของพระภิกษุที่ตายไปกลับลุกขึ้นมา ดุจมีชีวิต ดวงตาของพวกเขาไร้แวว แต่นิ้วมือกลับยืดยาว และมีกรงเล็บ พร้อมจะสังหารอินและม่วงทุกเมื่อ นี่มัน ศพเดินได้ ม่วงอุทานออกมา อย่างตกใจ อินรู้ว่าศาสตร์ของหมอผีบาเคยังอ่อน ครูบามหาเวทคนนี้คือของจริง แต่อินก็มีบางอย่างที่เตรียมไว้เช่นกัน อิน ชักมีดหมอของหลวงปู่บุญ พระอาจารย์ที่เขาศรัทธาออกมา เพื่อใช้มันกรีดลงบนฝ่ามือตัวเอง เลือดแดงฉานไหลลงบนใบมีด ก่อนที่เขาจะเริ่มร่ายคาถาอาคม ปุอะมะ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังคุ้มภัย สังฆังพิฆาตศัตรู เลือดของอิน ซึมหายเข้าไปในใบมีดหมอ ก่อนที่มันจะเปล่งแสงสีทองออกมา อินฟันเข้าไปที่ฝูงผี และทันใดนั้น เสียงกรีดร้องโหยหวนก็ดังขึ้น ฝูงผีสลายไปทันที ครูบามหาเวทถอยหลังไป ดวงตาเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ เป็นไปไม่ได้ไสยศาสตร์ของมึงจะเหนือกว่ากูได้อย่างไร อินก้าวเข้าไปใกล้ครูบามหาเวทไสยศาสตร์ของมึงมีอาถรรพ์จากโลหิตบรรพชน แต่ของกูมีอาถรรพ์จากเลือดหัวใจของคนเป็น อินแทงใบมีดหมอลงจมกลางหน้าอกของครูบามหาเวท ครูบากรีดร้อง ดวงตาสีแดงด่างสีเลือดนก เริ่มเปลี่ยนเป็นขาวโพลน ร่างของเขาค่อยๆสลายเลือนหายไป พร้อมกับเงาดำที่ปกคลุมวัด ศพที่ถูกควบคุมร่วงลงกับพื้น ทุกอย่างกลับสู่ความสงบอีกครั้ง หลังจากศึกครั้งนี้ อินรู้ว่ามันยังไม่ใช่จุดจบ เพราะก่อนที่ครูบามหาเวทจะตาย เขาได้เอ่ยคำสุดท้ายไว้ว่า เจ้าทำลายข้าได้ แต่กูจะไม่มีวันหยุด ศาสตร์โลหิตมันได้ผู้สืบทอดทายาทแล้ว ในเงามืดของป่าลึก มีบางสิ่งกำลังก่อตัวขึ้น โปรดติดตาม ส่องไพร ตอนต่อไป ตอน มนต์สยองโลกค่ะ